สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมื่อเพื่อนของฉันเป็นตำรวจทั้งห้องกันเย่ๆไปดูกันเลย ก็คือเราจะไปหาคนสักสองสามคนมาหาเรื่องเราอะนะ เอาเป็นนักมวยแล้วกัน <laughs> แล้วก็คือทุกคนเนี่ยนะ นี่มีตำรวจแบบชุดสองชุดใช่ไหม ก็คือทุกชุดมันจะมีปืนอยู่แล้ว ก็อยากรู้ว่าแบบถ้าเพื่อนใช้ปืนมันจะมันขนาดไหน แต่ว่าแค่นักมวยอะมันไม่น่าพอนะ แต่เราจะรอดชีวิตก่อนหน้านั้นไหมอะมาดูกันก่อน เราต้องหาคนมาหาเรื่องที่แล้วมีอีกสองคนไง มาดูกันว่าฝั่งไหนจะชนะ ไปเอามาเพิ่ม นักมวยไม่พอ ไม่สะใจด้วย เฮ้ย นักมวยไม่พอ คิดใหม่คิดได้นะ เฮ้ย แต่นักมวยมีแค่หมัดไง นักมวยไม่ได้มีปืนสักหน่อย ไปไปไป อุ้ย เจอคนหนึ่ง ช่างเขาเถอะ ไป เดี๋ยวเราไปแค่นั้นมันไม่พอนะ เราต้องเอายากุซ่าไปด้วย แต่เอาสีดำพอนะ สีชมพูคิดว่าไม่น่าจะรอดตั้งแต่เอาปืนใหญ่เข้ามาละ เฮ้ย กูว่าอีกสองตัวนี้ อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง สองคนนี้ สองคนนี้ แต่สองคนนี้ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจพูดจริงๆ <laughs> ขอกราบประทานอภัยทุกคน ฉันเผลอพูดคำหยาบหนึ่งครั้งอะเอ้ย ไม่หนึ่งครั้งสิ หลายครั้งแหละ แต่ว่า เฮ้ย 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 ไม่นะ ไม่ เกือบ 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 อุ้ย เมื่อกี้เกือบ อ้าว อ้าว ทำไมมันเหลือหนึ่งอะ เฮ้ย เพี้ยนปะเนี่ย เมื่อกี้ยังเหลือเป็น 10 เลยอะ เดี๋ยว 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 เอาสองคนนี้ด้วย นักมวย <laughs> นักมวยประจำโรงเรียนอะ น่าจะสู้กับฉันเหรอ งั้นยากุซ่าไว้ที่หลังแล้วกัน อ้าย นั่นไงโดนจริงๆด้วย และโดนทีอ่ะเลือดลดอ่ะ คือคิดดู เพื่อน ฉันเลือดลดอ่ะเพื่อน แล้วยากุซ่ามันหายไปไหน มันเป็นไปได้ยังไงอะเนี่ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่า เราเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเอาเพื่อที่จะแบบมาสู้กับบอส มันน่าจะบั๊กหรือเปล่าอะ ไม่แน่ใจอะ เอานักมวยมาก่อน รอก่อน รอก่อน รอนักมวยมาก่อน ฉันปล่อยเขาก่อน แต่ฉันจะไม่บอกเพื่อน เดี๋ยวฉันผิด เฮ้ย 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 จัดการ เอ้า ไม่ใช้ปืน ใช้ปืน โอ้โห เอ้า แล้วไปกลัวกันทำไมอะ เป็นตำรวจนะเฮ้ย อุ๊ย เราตายกันแบบ ทำไมไม่ใช่ อู้ เอา เพื่อนฉันไปหมดแล้ว ยังไม่ทันเอานักมวยมาเลย นางบ้า ขอบคุณแล้วตำรวจ แต่เพื่อนฉันเสียหายแล้วเนี่ย นี่ โอ้โห สภาพ เอาต่อยต่อยต่อยเอาต่อยเลยต่อยเลย เอาตำรวจไม่สนใจอีก เอาให้โดนรถชนเลยอะ นี่นะนักมวยนี่นะ แล้วคือทำไมอะ แล้วไปยิงเขาทำไม เอา สรุปมันวุ่นวายมากกว่าเดิมเราอยากมีเพื่อนเป็นตำรวจนะ จบ แล้วเมื่อกี้คืออะไร มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นโอ้เรามาอีกคนนึงอีก ไปไปนั่นเริ่มเลย แล้วแต่นะตามสบายฉันละเหนื่อยมากพอละฉันอุตส่าห์ทำตั้งนานกว่าจะเอาเพื่อนที่เป็นตำรวจมาทั้งหมดอ่ะ นี่โอ้โหมาคนเดียวก็วุ่นวายแล้วอ่ะเฮ้ยเราคิดว่าถ้าเราเอามาเนี่ยนะเราถ้าเอาไว้ติดกันงั้นเดี๋ยวไปหาห้องอื่นมาก่อนแล้วคุณป้าคนนี้เขาจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยขอให้โดนรถชนสักครั้งหนึ่งเถอะ นี่ฉันเรา หลายรอบแล้วนะ อุ้ยแค่ในเกมนะในชีวิตจริงไม่หรอกไม่มีหรอกแบบเนี้ย วิ่งตัดหน้ารถคนอื่นเขาอะหลายรอบแล้วนะคุณป้านะ จำไว้เลยนะ ไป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 เอาแล้วตกใจอะไรอะ ฮะวิ่งใหม่อะงงเขาจะวิ่งเพื่ออะไร มาดูกันว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหน แต่เราคิดว่าเราอย่าไปทำติดกันแล้วทำไมเพื่อนไม่เอาปืนออกมา ในเมื่อเป็นตำรวจก็ต้องมีปืนอ้าวไปไหนกัน ไปเรียนวิชาอะไรเอ่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นก็ได้ เราไปดูชั้นบนดีกว่านี่ ห้องนี้มีปะอ้าวเฮ้ยแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ ก็ไม่ได้ปิดนะแล้วหายไปไหนกัน เอ้า อะไรอ่ะ ล่าสุด อ๋ออยู่ห้องคอมเหรอเรียนวิชา วิโดนปลามังฟิชงับหัวใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ฉันว่านางปลาเนี่ยไม่น่าช่วยอะไรได้นะ เอาไปดูเพื่อนคนอื่นดีกว่า แล้วฉันเอาทำไมเลือดฉันเหลือแค่นี้ล่ะ อ๋อโดนยากุซ่าเอามีดฟัน ชีวิตจริงตายตั้งแต่โดนต่อยแหละ ไป ชุดตำรวจ ตอนนี้จะไม่เลือกแล้วเพราะมันจะแบบมันจะไม่ทันนะสิ คือเราต้องเอาไปไว้ห่างๆกันแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วพอเราว่าไปสถานีตำรวจปุ๊บมันจะเกิดเรื่องวุ่นวายทันที แล้วทำไมใส่ชุดตำรวจกันคือไม่แมนกันเลยโอ้โหแบบยืนกลัวตัวสั่นกันอยู่โอ้โหพูดตรงมากตรงสิ ยืนกลัวแล้วแบบตัวสั่นกันแบบเอามือกำหัวโอ้โห ตำรวจอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาชุดงดงามงดงามก่อน ชุดงดงามชุดตำรวจสิ ชุดตำรวจนี่เอานี้ละกัน คือหนูว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนบางคนก็สู้นะแต่ไม่มีใครเอาปืนออกมาเลยอะ คือทั้งที่มันมีปืนอะงงอะ อยากให้เอาปืนออกมากันอยากรู้แบบ มันจะมันอะไรขนาดไหน แต่นี้แบบกลัวกันส่วนใหญ่คือกลัวกันหมดเลย อ่ะนี่ อันนี้มาขอยืมห้องอื่นจ้ะ เดี๋ยวฉันหาชุดไม่เจอหรือว่าเลยมาแล้วนี่ เร็วเดี๋ยวมันจะไม่ทันบอกไม่เลือกนี่คือเลือกทุกคนเลยนะ จะได้เท่าๆกันไง อันนี้เราห้องนี้ไม่รู้อะว่าใครแบบใครเขาแบบ เป็นแบบเขาเรียกไงอะแบบ คนที่แบบโหดๆอะไรเงี้ยไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง เอาชุดนี้ใส่ยังไปให้หมดเลยอ่ะ เนี่ยเลือกเหมือนเดิมเถอะมันไม่งดงามไม่สวย รู้สึกว่าห้องแต่ละห้องจะมีเท่ากันมั้งนะ อ่ะ ไป ไหนอ่ะหาไม่เจอเลยอ่ะ ชุดนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวหาตอนนี้หาไม่เจอ โอเค ไปเริ่มเลย อุ้ยยังไม่เลิกกันอีกเหรอ นี่ต่อยกันไม่เลิกเป็นนักมวยกันทั้งคู่นะแล้วก็โดนรถชน รู้สึกว่ารถตำรวจจะรำคาญพวกเธอมากเลยนะ แต่ฉันก็ไม่แคร์เพราะว่าอะไร เอ้ยเพื่อนเรายังไม่ตุยอ้าวแล้ว อะไร กลัวอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ห้องใหม่โอ้โหแล้วกลัวอย่าไม่เอา นั่นมันวุ่นวายคือมันไม่ใช่ความมันนะอันนี้มันคือความวุ่นวายชัดๆ เรียกมาแล้วทำไมไม่มากัน อย่ามากลัวกันดิพวกหน้าพวกนี้น่ากลัวเนี่ยดูอ๋อนี่กด เฮ้ยเจอคนแรกที่ใช้ปืนอุ้ยเก่งมากเลิศเกินอันนี้เพื่อนเราจำได้ไม่มีหรอกตำรวจชุดเนี้ยโอ้โหแก๊งนี้กลัวกันหมดเลยเหรอ เมื่อกี้มีคนทำหน้าเหมือนจะสู้อยู่เลย เนี่ยโอ้โหคนทำหน้าจะสู้เนี่ยไปคนแรกเลย ไหนดูดิ เลิศเอ้ยคนละคนปะนี่ไงคนนี้ที่ทำหน้าจะสู้ใช่ปะ คัดอีเอาเก่งมากเก่งมากนี่ไง ในที่สุดฉันก็เจอแล้วคนที่ใช้ปืนเก่งเอ้ยใช้ปืนเป็น ไม่ต้องเก่งหรอกเก่งไปทำไม แล้วอะไรของเธอเนี่ย เธอเป็นตำรวจแท้ๆอ้าวนึกว่าตำรวจคนที่ เขาเรียกไงอะ ไปคนแรกเลยนั่นนั่นนั่นวิ่งคนแรกเลย เป็นตำรวจยังไงนี่ สภาพ นี่ขนาดมีแค่3คนนะที่แบบหาเรื่องเราอะเนี่ยมีนักมวย2ยากุซ่า1มีแค่นี้ดูสภาพดิ เละอย่างกับพามากันทั้งเมืองอะ เจอแล้วคนที่ใช้ปืนเลิศเกิน โอเคมา สรุปเราเจอคนที่ใช้ปืนเป็นแค่2คนที่เหลือทำอะไรก็ไม่รู้ จบ แต่นั่นแหละแต่มันก็แบบมันอยู่นิดนึงอะแต่ส่วนใหญ่มันคือแบบวุ่นวายมากเลย ก็นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว เราไปหาเรื่องคนมาเยอะแยะเลยอะสรุปดูสิ นั่นแหละสภาพ คือส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นเพราะ2คนนี้มันเป็นเพราะรถตำรวจเนี่ยชนอยู่นั่นแหละ แล้วก็ต่อยกันเองด้วย เอาคุณป้าเขากลับมาอีกแล้วมหัศจรรย์ อ่ะโอเคช่างคุณป้าเขาเถอะแต่ว่าไปแล้วบ๊ายบาย